กลับมารับชมข่าวดึก NBT กันต่อนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เรามาตามเรื่องของการทำเงินดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ
10,000 บาทในการให้ประชาชน คือพอมีข่าวออกมาว่าโอ้โหใช้งบถึง 12,000 ล้านบาทในการทำซูเปอร์แอปค่ะ ข่าวก็โอ้โหมาแบบหลายทางมากว่ามันใช้งบเยอะเกินไปไหมแล้วคนที่จะทำเนี่ยเป็นใครมาจากไหนมีการจัดซื้อจัดจ้างหรือเปล่าเป็นบริษัทของใครได้รับประโยชน์ไหม
อืม อืมครับ อืม คือมีความพยายามนะครับมีการเชื่อมโยงเนี่ยสองอย่างด้วยกันคือเชื่อมโยงว่า1เรื่องของขั้นตอนเรื่องของแอปที่ทำเนี่ยใช้เงินมหาศาลเงินเนี้ยได้มาจากงบประมาณ
ค่ะ
อย่างที่2มีการเชื่อมโยงว่าเงินดิจิทัล10,000 บาทเนี่ยจะเชื่อมโยงกับอดีตบริษัทที่ท่านนายกเนี่ยเคยทำงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นแสนสิริแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งนะครับที่ท่านนายกเนี่ยเป็นกรรมการในการดูแลอยู่พยายามจะเชื่อมโยงลักษณะแบบนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ได้รับคำตอบนะคะจากทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะคือท่านก็ออกมาบอกว่าโอ๊ยกระแสข่าวที่บอกเนี่ยเหรอปฏิเสธค่ะว่ามันไม่ใช่เราไม่ได้ใช้งบถึง
ครับ อืมครับ
12,000 ล้านบาทในการทำซูเปอร์แอปจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะแล้วก็การทำเนี่ยให้สถาบันการเงินของรัฐทำเพราะว่าใช้งบประมาณไม่มากแล้วก็ยืนยันนะคะว่าคนที่จะทำเนี่ยไม่ใช่บริษัทที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้นะคะคือหลายคนมันไปคาบเกี่ยวมันไปเปรียบเทียบว่าอุ๊ยมันจะเป็นเหมือนจำนำข้าวหรือเปล่าที่ผ่านมานะคะคือบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยโปร่งใสปลอดภัยแล้วก็ไม่มีการหัก
อืม ครับ
3% ด้วย
คือท่านจุลพันธ์เนี่ยท่านค่อนข้างมั่นใจเรื่องของความโปร่งใสเพราะว่าเราใช้เรื่องของบล็อกเชน
ค่ะ
เข้ามาในการควบคุมดูแลเข้ามาดำเนินโครงการหลักของโครงการนี้เงิน 10,000 บาทนะครับ
ใช่ค่ะคือท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยคือท่านก็ออกมาบอกว่าเรื่องของการทำซูเปอร์แอปในการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตเป็นความร่วมมือของทางกระทรวงการคลังและสถาบันการเงินของรัฐนะคะซึ่งสำหรับสถาบันการเงินของรัฐที่เข้ามาช่วยเรื่องพัฒนาระบบในส่วนของค่าใช้จ่ายไม่ได้มีตัวเลขอะไรที่น่าเป็นห่วงขณะนี้กำลังคุยกันว่าจะเป็นหน่วยงานใดที่จะเป็นผู้จ่ายเงินแต่ว่าสำหรับโครงการนี้นะคะคุณผู้ชมที่บอกว่าเป็นการเติมเงิน 10,000 บาทโดยผ่านดิจิทัลวอลเล็ตมีเงื่อนไขใหม่ค่ะก็คือเงินนี้ห้ามใช้เกี่ยวกับอบายมุข
อืมครับ
ห้ามใช้เกี่ยวกับการออมแล้วก็ห้ามใช้เกี่ยวกับการใช้หนี้ก็คือใช้จ่ายใช้ซื้อของได้แต่ปกตินะคะก็ถือว่านี่เป็นนกลไกใหม่ในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนเพื่อผลักดันให้เม็ดเงินนั้นเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจที่แท้จริง
ปกติ
ทีนี้ก็ถามค่ะว่า ตอนแรกเนี่ยที่มีกระแสข่าวว่าโอ๊ยบริษัทที่เป็นคนทำซูเปอร์แอปเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าใครจะเป็นคนทำเรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยก็บอกนะคะว่าไม่ใช่บริษัทค่ะปฏิเสธเลยแต่ว่าเป็นธนาคารที่อยู่ในการกำกับของรัฐเป็นผู้ดำเนินการไม่ได้มีการจ้างบริษัทภายนอกแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีการจัดซื้อจัดจ้างนะคะส่วนธนาคารผู้จะทำแอปเป็นธนาคารอะไร เรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยก็บอกค่ะว่าต้องให้ธนาคารในการกำกับดูแลของรัฐไปประชุมและมอบหมายกันเอง โดยจะมีการประชุมในวันพฤหัสบดีที่ 19 ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งจะได้คำตอบหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการชุดดังกล่าว ตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบได้
อืม ครับ
แต่ยืนยันเลยค่ะว่าจะไม่มีกลุ่มใดได้รับประโยชน์จากการทำแอปพลิเคชันนี้ แล้วก็ยืนยันนะคะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่โปร่งใสมาก มีระบบบล็อกเชนที่มีความปลอดภัยมากที่สุดในตอนนี้ สามารถตรวจสอบความผิดพลาดและการทุจริตได้ด้วย ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่า โอ้โห ค่าจัดทำแอปเนี่ยสูงถึง 12,000 ล้านบาทจริงหรือไม่
อืม
เรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยหัวเราะเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ปฏิเสธบอกว่าโอ้โห
ครับ
ไม่มีทางฟังแล้วยังตลกอยู่เลย มันจะมีแอปไหนเนี่ยพัฒนาในราคานั้น แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ถ้าจะให้ตอบว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการทำแอปนี้ ยังไม่กล้าตอบตัวเลขที่ชัดเจน แต่เท่าที่ทราบเนี่ย มันก็ไม่ได้มากอะไร ก็ไม่ได้มากถึงขนาดนั้นอย่างแน่นอน ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ค่างบประมาณในการทำแอปเนี่ยถึง12,000อย่างที่เนี่ย
ไม่มีทางเลยครับ ฟังแล้วยังตลกตัวเลขไม่มีแอปพลิเคชันไหนพัฒนาราคานี้หรอกครับ ครับผม
น่าจะอยู่ใน rate เท่าไหร่อะถ้าจะอยู่ใน rate
ผมก็ไม่กล้าตอบตัวเลขชัดเจนแต่เท่าที่รู้เนี่ยมันไม่ได้มากมายอะไรครับ
ถึง100 ล้านไหมครับ
ครับไม่ได้มากมายใช้คำว่าไม่ได้มากมายดีกว่า
แล้วสมาคมจะส่งเรื่องกลับมาให้ท่านเมื่อไหร่คะที่ว่าต้องไป
นะครับ วันประชุมนัดประชุมกันวันพฤหัสนี่ครับครับ
คือจบแน่ในวันพฤหัสนี้แน่นอนใช่ไหมคะว่าจะมีการจัดทำได้เรื่องของแอปเนี้ยค่ะวันพฤหัสนี้ชัวร์เลยใช่ไหมคะ
ให้คำตอบแทนคณะกรรมการไม่ได้เพราะว่าทุกคนก็ต้องมีสิทธิ์ในการประชุมครับมีเสียงในการประชุมเท่ากันครับ
คือคำถามเนี้ยผมเคยถามท่านจุลพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยเรื่องของงบประมาณที่ใช้เนี่ยเรื่องของการทำระบบซูเปอร์แอปที่ว่าเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยท่านยังบอกเลยนะบอกว่าตัวเลขการทำแอปเนี่ยมันไม่ได้สูงขนาดนั้นอาจจะหลักแค่ไม่ถึง10หรือหลัก10ล้านบาทกว่าๆประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเลขที่แท้จริงเนี่ยพอไปดูแอปที่จะใส่เข้าไปเนี่ยว่าจะมีการปรับปรุงเนี่ยมันจะใช้การลงทุนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแต่เห็นบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยก็คือแบงก์รัฐรับไปทำ
ค่ะ
เรื่องนี้แบงก์รัฐเนี่ยจะรับไปทำเรื่องของซูเปอร์แอปนะครับ แล้วก็คำถามใหญ่เลยตอนนี้หลายคนก็สงสัยเหมือนกันเอ๊ะเรามี เป๋าตัง
อืม
มันก็คุ้นชินอยู่ละ
ค่ะ
คนไทยก็ค่อนข้างที่จะใช้จ่ายเป็นเกี่ยวกับเป๋าตังแล้วทำไมไม่เอาเป๋าตังเนี่ยมาต่อยอดแล้วก็ทำเกี่ยวกับเงิน 10,000 บาท ทีนี้เรื่องนี้นะครับทางท่านจุลพันธ์เองท่านชี้แจงแบบนี้บอกว่าแอปเดิมเนี่ยเมื่อนำดิจิทัลวอลเล็ตฟังก์ชันมันจะเกิดความแตกต่างกันในระบบแล้วก็วัตถุประสงค์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็แตกต่างกันระหว่างแอปที่จะทำใหม่กับแอปเดิมคือแอปเป๋าตัง เพราะว่าเงิน 10,000 บาทเนี่ย ใช้ระบบบล็อกเชนเป็นข้อมูลจะต้องมีความปลอดภัยแล้วก็มีกลไกที่โปร่งใส นอกจากนี้เนี่ยแอปในอดีตอันนี้ก็คือหมายถึงแอปเป๋าตังค์แอปในอดีตเนี่ยข้อมูลยังเป็นของรัฐแต่ตัวแอปเนี่ยไม่ใช่ของรัฐดังนั้นเนี่ยการต่อยอดจึงมีข้อจำกัด แต่แอปใหม่ที่จะทำเนี่ยจะดึงข้อมูลของรัฐที่เป็นประโยชน์มาใช้อย่างเช่นฐานข้อมูลและโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะไม่มีการลงทะเบียนแต่ว่ามันบังเอิญมันมีหลักเกณฑ์ของทางแบงก์ชาตินะครับเรื่องของการยืนยันตัวตน อันนี้เนี่ยจะยังคงอยู่เรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับตามกฎหมายของทางแบงก์ชาติ ส่วนอีกประเด็นนึงนะครับที่มีกระแสข่าวออกมาบอกว่าตอนนี้หลายคนโอ้โหตั้งธงละเตรียมร้องโครงการนี้นะครับทางท่านจุลพันธ์เองท่านบอกว่าไม่เป็นไร
อืม
ใครมีสิทธิ์ดำเนินการตามช่องทางทางกฎหมายก็สามารถดำเนินการได้อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยปปช.มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาติดตามโครงการนี้ ซึ่งตนเองก็ยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำเพราะมีหน่วยงานของรัฐเนี่ยเข้ามาช่วยดูให้เกิดความรอบคอบความโปร่งใสแล้วก็ตนเองเนี่ยเสนอตัวเลยจะไปคุยกับปปช.เองจะไปอธิบายกับโครงการนี้ให้กับปปช.ฟังเอง เพื่อจะชี้แจงคลายข้อกังวลแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะรับข้อสังเกตมาปรับปรุงโครงการนี้ด้วยเพื่อให้โครงการเนี่ยเดินหน้าแล้วก็ไม่เสียวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ
แน่นอนว่าการทำในรูปแบบนี้เนี่ยมันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บางส่วนเกิดขึ้นมาที่บอกว่าโอ้โหทำแบบนี้เนี่ยมันจะไปซ้ำรอยกับโครงการรับจำนำข้าวหรือเปล่าเรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้คำตอบเลยค่ะบอกว่าคนละเรื่องกันเลยไม่ได้เหมือนกันเลยอันนี้เป็นนกลไกที่เราจะไปกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจโดยใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือซึ่งเรื่องนี้ตัวของท่านรัฐมนตรีช่วยบอกว่ายังหาช่องโหว่ไม่เจอเลยนะว่าตรงไหนเนี่ยมันจะพลาดหรือมันจะไม่ปลอดภัย
ครับ อืม อืม
ส่วนเรื่องของกระแสข่าวบอกว่าจะเก็บค่าแลกเงินร้านค้าในการแลกเงินเข้าและออกจำนวน 3% ท่านก็บอกเลยค่ะโอ้ยคิดไปเองมันไม่มีนะเพราะมันไม่ใช่คริปโตโครงการนี้เป็นการเติมเงิน
อืม
10,000 บาทเข้าไปแต่ว่าอยู่ในเป๋าตังดิจิทัลแล้วก็ยืนยันว่าประชาชนได้เงิน 10,000 บาทแบบเต็มๆไม่มีหักค่ะแล้วก็ไม่มีการจัดเก็บเงินเปอร์เซ็นต์จากร้านค้าด้วยเช่นกันยืนยันว่าโครงการดังกล่าวไม่มีทางทำไม่ได้ต้องทำได้อย่างแน่นอน
ครับ